สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้กำลังเมือบ้านค่ะพี่น้องค่ะ ขับรถเมือบ้านค่ะ สิเอาข้าวโพดมาให้คุณแม่บ้าน โอ้ ขอผู้บ่าว พี่น้อง ผู้บ่าว หล่อบ่ หล่อเลยแม่ ได้เห็น ได้เห็นก็ดีใจแล้ว สิบ่ได้แต่ข้อยก็ได้เห็นก็พอแล้ว เอาข้าวโพดมาบ้านพี่น้องเอ้ย ขอบคุณแม่อัมรินทร์คนสวยทางกรุงเทพฯ หลายๆ เด้อค่ะ อยู่ดีมีแฮงนะคะ เจริญในหน้าที่การงานนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อ คุณแม่สุขภาพแข็งแรงเด้อ ซื้อให้ลูกสาวเมื่อวานนี้ 1,000 กับน้องแคนคนละ 500 เนาะ แบ่งกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้สาวเอื้อยกำลังเอามาบ้านค่ะ ว่าสิมาแต่เมื่อวานเนี่ย แต่ว่าคุณน้าผัดไปบ้านแม่อำมาลาก็เลยบ่ได้เมือซ้ำพี่น้อง ตอนแรกพวกเราว่าสิพาออกปากช่องเนาะ เลยถ่าจนค่ำ มาผัดพาแม่อำมาลาไปสวรรค์เลย ก็เลยบ่ได้ไป ก็เลยบ่เอามาให้ ตอนนี้กำลังขับรถมาบ้านค่ะ มาถึงแล้วค่ะพี่น้องเอ๋ย ถึงทางเข้านาแล้ว ขับรถมือเดียวมาตลอดทาง ขับได้ไงอ่ะ บ่ได้ว่าลงขุดมันนะ ขุดมันหรือพันมันวะ โอ้ย โอ้ย อ้าย โอ้ย ยังก็ได้เนี่ยฮะ ยังห้องสูงก็ เกินละ บักหยุย ไป โอ้ย เกินค่ะ สี่ตัวศูนย์ มาแล้ว มาแล้ว มา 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 อย่ามาดม อย่ามาดม
กำลังสิลงไปพักมัน
แดง แดง มาเร็ว มาเร็ว โอ้ย คือเจ็บคือปวด <laughs> แม่ไปไส
แม่ไปห้างบาทไม่ใช่
เออ เอาหมากข้าวโพดมาให้อีกแล้ว
ให้อีกแล้วเหรอ
บ่ได้เอามาเอา มื้อนี้เอามาให้
ก็เดี๋ยวเอามาล่อซื้อกันอีกแหละ
ฮะ บ่ได้มาเฮ็ด แล้วแต่สิเฮ็ดโลด
พักมันพี่น้องสบายดี
โอ้ย
หาก็ขึ้นแต่มาแต่พักมันเลยลอยพอยแห้งแล้วเดี๋ยวนี้ก้อยนอนอยู่เดี๋ยวนี้นะ
หมากข้าวโพดจากแม่อมรินทร์ซื้อให้
โอ้
ฉันก็เดี๋ยวมาดูสิเอา
ใจหลายๆเด้อ แม่อมรินทร์เด้อ ให้ร่ำๆรวยๆ
น้ำตาลก้อนซื้อมาแต่ธาตุพนม เอาแม่น้ำอ้อยไหม
น้ำอ้อยที่ขนม
กินกับข้าว
เงินกระทานมื้อเช้าไหลเข้ามื้อแลงเด้อ
สาธุ
ไปให้ล่มคุ้มเงินคุ้มคำคือเขาแน่
สาธุ ยามใดสิหล่นเนาะบัดนี้ หมากข้าวโพด 500 บาท ปิดแต่
500 บาทพุ้นนะนี่นะ
ฉันแรกก็เดี๋ยว
ซ้อมแล้วนะ
อุ้ย ดังไฟนี่ลูก อีน้องมันละที่ทาอันทากินอันวันเกิดนำอยู่ วันเกิดมันละบ่ได้มีอิหยังให้มันกิน
เอา กูก็ลืม
วันที่ 13 นั่นมันว่า วานนี่แหละ
กูก็ลืม ไอ้อ้วนเอ้ย
มันมีหยังหลายกันนิยายจักเล่มดาว
อย่ามาเว้าเด้อ
นิยายน่ะบ่ต้องเอาดอก
นี่มึงอมขนมนี่ไปก่อน
เอา ได้กินส้มพี่น้อง บ่มีแนวกิน หมากม่วงบ่มี
นึ่งรส
ให้กันเป็นดอก
น้อยเอ้ย นึ่งกะกินรสนี่ลูก
ยังมา
โอ้ย
เต็ม
หมากละ 20 บาทคือบ่นี่
25 หน่วย
ห้าหน่วยก็ร้อยแล้วน้อยเอ้ย
25 หน่วย
25 หน่วยเท่านั้นแล้วน้อย
โอ้ บักหลายเด้อ 25 ก็ได้
25 หน่วยนะ เบิดบ่ซึ่งหนึ่ง
ซึ่งใหญ่บ่
แล้วเลย บ่เบิดแล้วเลย
ซึ่งน้อย
บ่เบิดลูก บ่เบิด
ไม่ได้พอ 10 หมากจะบ่ซึ่งน้อย
บ้า ประมาทมันกว่า
บ่ มันบ่ได้น้อยเด้อค่ะ
25 หมากก็บ่มีแถมอีกเนาะ
เออ เบิดขายเบิดเกลี้ยงค่ะ
เห็น
หมากแถมก็จนบ่มี
เห็นเมื่อวานนี่มันก็งามอยู่ได้นี่ ของข่อยนะ ของก็สิง่าย
หมากแถมก็เบิดค่ะ
บ่มีหมากแถมเลยนะ ขอบใจหลายๆนะ คุณแม่จ๋า
ขอบคุณ
บ่คือจะเอากกมะเกี้ยงมาปลูกนะ
โอ้ ในเฮือนก็ยังบ่
ใจหลายๆ เด้อ แม่อิหยังก็แม่อมรินทร์
แม่อมรินทร์ทางกรุงเทพ
ซื้อหมากอันข้าวโพดสาลีมาให้แม่สาวเอื้อย ให้อยู่ดีมีแฮง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อ แม่อมรินทร์เอ้ย ทานมื้อเช้าให้ไหลเข้ามื้อแลง 100 ล้าน 1,000 ล้านพู้นเด้อ สาธุ
ลงไปพานมันบ่
ลงมาแล้ว เขายังหาไปเฮ็ดสังกะทอกกะทานนำเขา
เออ เฮือนอันเดซานะ ยินเต็นอยู่ไกลออกมา
น้ำอ้อยอันนี้นะ
น้ำอ้อย กินกับข้าว
ไปนครพนมเพิ่นบ่เอิ้นแม่ ตัวนั้นแหละอยากไปน้อย
โอ้ย กับมื้อนั้นตื่นมาแล้วก็เตรียมเด้อว่าซั่น ไปแต่ 6 โมง
ปฏิเตียว
เออ
ไป 6 โมงก็ทันขนาดที่ว่าอยาก
ตอนแรกว่าสิไป 4 โมง ตี 4
เขาว่า 4 โมงเลยแล้วแหละ
อันแรกยังว่าตอนแรกว่าสิดูตื่นแต่ตี 3 เตรียมมา 6 โมง พอดี 6 โมงไปนะ
หลายคนบ่ไป
เต็มรถก็บ่หลายดอก ประมาณ 11 12 คนเลย ก็หลายเติบหั้นแหละ
ใครลื่นเฮาไปมื้อนั้นอยู่เด้อเนาะ เฮาไป 19 คนแหย่จะสิตาย รถก็ค่อยคานกระดิบกระดิบ โอ้ย ยามใด
โอ้ รถติดตั้งแต่ 11 โมงกลางเว็นพี้
อีหยังมื้อกลางคืนนี่แหละ รถติดตั้งแต่ โอ้ย เพื่อไปฮอดพุ้นน่ะ ลืมเบิ่งฮอดโมงเนาะ
รถติดแต่ 11 โมงกลางเว็นพี้ค่ะ
ไปกลางคืน
กระโดดไปกลางคืนก็ติดอยู่จังซี่
รถบ่อนจอดรถก็บ่มี
รถอีหยังก็จะกระดอกกระเดี้ย
นั่นแหละ ฉันยังว่าพอเฮ็ดทางสามเลนนั่นแหละ บ้านโพน
ที่สามเลน เฮือนเท่านั้นเขาจะไปอยู่ทางในอ้วน
ไปเบิ่งเฮือนก็บ่มีได้มีบ่อนนั่นสิปลุกไปเลยหน่อย
มันก็มันเจาะเนาะ
สามเลนก็ติดคือเก่า มันรถหลายอ้วน มันนั่นเข้ายาก สามเลนมันจะไปจอด
สามเลนก็เลนหนึ่งก็ออก เลนหนึ่งก็เข้า สองเลนก็เข้าเว้ย
ก็คล้ายแน่ได้
ใครตีเขาก็จะออกสองเลนคือกันนั่นแหล้ว คนออกก็ได้
มันสิพูดพูดนะกระโดดให้
ขนาดสองทางทางเข้าเขายังติดขนาดนั้น
ติดอันนี้เห็นแล้ว
มันเยอะเนี่ยไปเฮ็ดทาง
ที่เถาโพด คนน่ะจนสิเป็นลมย้อนคนน้อย
หาไปยังก็เว้ยก็จะเป็นลมย้อนคน เพิ่งเคยเห็นงานบัดโพดแบบคนเต็ม
แต่ว่าไปมานี่นะ ไปตะกี้ก็ไปอยู่ หักบ่ได้ปานว่ามื้อสุดท้ายมื้อนั้นนะ ปัดติโต บ่เคยเห็นเนาะ หลายอีหลีโล แม่ลูกน้อยหอยอ่อน โอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่ ที่มันหลายก็หลายกระดอกกระเดี้ย
หลายแต่ตอนกลางเว็นพี้ แต่ซุมเฮาไปพี้
กลางคืนน่ะก็หลายอีหลีโลได้
กลางคืนแห่งก็สิหลาย
กลางคืน
แล้วว่าไปเบิ่งหมอลำเรื่องเขาว่า
ติดไฟนี่ ติดไฟอื่นดึงนี่
ถ้าไปเบิ่งหมอลำเรื่อง
คนในวัดก็จนติด จนบ่มีบ่อนย่างเข้ามา ง่ายๆ ก็ได้
ก็บ่หลายปานใดตอนเฮาไปกลางคืนนะเนาะน้อยเนาะ พอได้อันแบบว่ามันก็ห่างอยู่เนาะ อันคนในวัดน่ะเนาะ
ในวัดน่ะบ่มี บัดอยู่นอกน่ะ
อยู่นอกพี้มันหลายนั่น
ในวัดก็เต็ม อยู่นอกก็เต็มมื้อนั้นนะ
ไปอันโมไปทานแล้วก็ไปแห่เทียนแล้ว แล้วก็
ยกยอดช่อฟ้า
แล้วก็แล้ว แล้วก็มา
เขายกยอดช่อฟ้านำเลยได้
ตอนกลางเว็นนะ
จักแล้วมียอดช่อฟ้า
จักแล้ว
หนูก็ไปป้อนยอดเดียว ใส่ขยะยกแล้ว
มีได้ยอดช่อฟ้าแม่หนูเห็นอยู่
เขายกบ่
เขาอันเอาไปตั้งไว้ มันก็สิยกยามมื้อเช้าบ่
จักแล้ว
ตื่นมาเขายกคำหนึ่งบ่
เจ้าแม่นบ่จัก
ยังบ่ทันยกง่ายติ เพราะยังบ่ทันแล้วคัก
จะบอกกับเขา
ยอดช่อฟ้า 19 ยอด หนูไปป้อนยอดเดียว <laughs> ป้อนยอดเดียว เขาบ่ได้แลกเงินไป พระชั่วมียอดช่อฟ้าเนาะ
จักข้อยบ่ได้จะเห็นนะ ข้อยนี่บักน้อยเห็น
ทางออกมานี่นะ ทางกกหน้ากกซำซานี่นะ
ในข้างเพิ่นนี่เด้
ข้อยบ่ได้เห็น
ข้างครัวเฮาย่างออกมา
ข้อยบ่ได้เบิ่ง บ่จัก ข้อยก็มาแต่เหลียวเบิ่งคนมันหลายกะดอกกะเดีย จังแม่นคนอีหลีอีหลอ
ศาลาหลังใหม่เขานั่นแหละอีแม่
งามเด้ ศาลาหลังใหม่จ้ะ
งาม
ข้างทางนี้บ่ ศาลาหลังใหม่
ทางตะเวนออกไปแหละ
ข้างทางนี้เลยกะ คนป๊าดที่โธ่ บ่เคยเห็นว่าคน เข้าไปอันบ่อนไปซื้อแนวกินกับบักน้อยนะ เสียงตู้น่ะนะเอื้อย จักแม่นพี่ช้างมาลืมลืมบักน้อยว่า โอ้ย อีแม่เอ้ย เจ็บตำเอิกเด้อ ไปไปไป เพิ่นว่า ตายแท้ๆ คะแนวนี้นั่น จักแม่นพี่ช้างเพิ่นว่า
ท่านก็มาตั้งแต่ยามกลางเว็น เพิ่นมาเอาคน โอ้ย
อันบ่จักตู้ทั้งลำเรื่อง บ่จักทั้งหมากสไลเดอร์ บ่จักทั้งลำวงเขาได้เนาะ ห่วยมาโลด
อันยามกลางเว็นน่ะ เสียงตู้มันบ่ทันหลายเลยเนาะ
อยู่
คือยามกลางคืนเฮ้ย
กลางคืนเด้ แม่ไปกลางคืนเด้ 7 โมงออกจากบ้านก็ได้
ตี้นะกับไพ่อันแนวเข้าไปนั่นจนลายหูลายตา
ใช่เลยพ่อมึงนะ เอิ้นแม่น้อย
ป้า
งัวจะมาแล้วนี่ สิฮอดลำมันแล้ว
แล้วย่างมาแล้ว น้ำก้นมัน
นาน นาน อีกวางเว้ย ฮอดลำมันเลยได้เบ้อ
ธาตุพนมก็บ่ม่วนซ้ำแม่เอ้ย บ่จะไปซ้ำ
ค่ะ
คนบ่หลายบ่
มันหักหลายอยู่
อีด่าง คนน่ะ อีด่าง
ก็บ่ปานใด
สูสิเข้าคอกบ่ เข้าคอกก็เข้าไปโลด
บ่มีหยังดึงดูดเลย แบบมี เฮาไปหลายเทื่อแล้วเนาะ มีแต่อันเก่า อันเก่า คล้ายคือบ้านเฮา
คือกระดอกกระเดี่ยแท้ในบ้านเอง
ก็ยังว่าหาก็เห็นปีนี้แล้ว ยาม แต่เก่ายามกลางเว็นบัดสิหลายบ่คน
เฮ้ย น่ะ เฮ้ย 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 มันอหลีอโลได้อันนี้น่ะ
คัน
คืนนี่กลางคืนน่ะน้อย กลางคืนน่ะรถน่ะจังซี่
โอ้ย
แบบเลียนแนวนี้แหละ อัน
ไปแต่ละปีก็
น้อยหนึ่งก็บ่ได้ เฮ้ย ไล่เข้าคอกโลด คันมันจะเข้าคอกก็ไล่เข้าคอกนำโลด
ไปแต่ละปีก็บ่ปานนั้น เฮียปีนี้มันหลายอหลีอโล
ปีนี้อหลีอโลได้ ปีนี้นะคนนะ ป๊าดโต มันจะไปมานี่
มาบ่คือจังเห็นอยู่ในคนไทย
มาแต่ทางสวรรค์ก็คือหลายแท้บ่รถนะบ่
ทั้งสวรรค์ทั้งเมืองทั้ง
รถน่ะหลายตั้งแต่ยามกลางเว็นแล้ว เฮาไปนั่น
รถน่ะจนสิบ่มีบ่อนจอดกลางคืนน่ะ
กลางเว็นกับผู้ไปจอดอยู่พุ้น วิดบ้านเขาพุ้น ทางกกตาล ทางเลยวงดนตรีไปบักไกลๆ นั่นน่ะ
อยู่แถวทุ่งนาเขาพุ้น
โอ้ย อันบ่อนจอดแถวนั้นนั่น เจ้าหน่อยสิบ่มี
จนเต็มมาแล้ว
บ่มีบ่อนจอดพุ้นแล้ว
เต็มแต่ตอนกลางเว็น เต็มแต่เฮาไปพุ้น
ผู้ขี้คร้านนั่น
โตเมือโตมา โตเมือโตมา อันรถน่ะก็ดี โตเมือน่ะก็บ่หลายเท่าโตไปแล้วเนาะน้อย
แม่ ผู้เขาขี้คร้านทานอากาศออกมาแล้วเขาจอดแต่ไฮ่นาแล้วเขาย่างเข้า
เห็นบ่
ปีก่อนน่ะมาจอดอยู่สามแยกพี้ สามแยกย่างเข้า
มันเบิดไกลกะดอกกะเดี้ย
อันแล้วปีก่อนน่ะจอดอยู่พี้อีหลี 2 ปี 2 ปีก่อนน่ะ
มันไกลเนาะ
จอดแล้วก็ย่างเข้า
เฮ้ย แล้วได้ใส่รถกันจี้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  ผู้หนึ่งออก ผู้หนึ่งเข้า ผู้หนึ่งออก ผู้หนึ่งเข้า
จนว่าสิบ่มีพุ้นแหละ เขาไปเหมาเครื่องก็แม่นอีหลีเนาะ ของไผก็ตอกตอนมือไผมือมันเนาะ
เอาไปช่างไปได้จ้า อันผ้าห่มสองผืน
เด้ ของข่อยน่ะไปก็ได้อันนี้แหละ
ได้เสื้อแขนยาวตัวเดียว
กับของเพิ่นนี่ได้ใช้แหละ ของเฒ่าเพิ่นนี่เด้นี่ เพิ่นซื้อนี่นี่ 140,000 ผู้ได้นี่ นี่ นี่เด้นี่
200 กว่าบาท
ตัวหนึ่ง นี่ดิ
เสื้อกับเสื้อสีดำเด้อ อันเอามากมาก อันเห็นอยู่สีดำตัวใด
อันนี้ก็ 110,000
มันไปซื้อแถวบ้านเฮาดีนี่ 200
พอดี 250,000 หาซื้อเสื้อตัวหนึ่ง 290,000
โอ้ย มันซื้อตัวเดียว 290,000 ของมึงน่ะสองโตน่ะได้แต่ 250,000
โตเสื้อมักนุ่งตัวใหญ่ใช่ไหม
ข่อยน่ะบ่ได้ได้หยังเด้นี่ ข่อยได้อันนี้แหละนี่ 400,000 สองผืน บ่ได้หยังได้
ก็ได้ตัวเดียวนั่นแล้ว
อันชิ้นก็อีจื้นซื้อให้อีลอยว่าเซ็ตโจรว่าซั่น เออ เซ็ตโจรก็เอาละแล้วอ่ะ
อีอ้วนเอาอีกแล้ว
บ่แล้วอีลอย
อีหล่าบ่
เออ เด้มันซื้อให้
อาจารย์วาสนา
อาจารย์วาสนานี่ อาจารย์วาสนานี่เด้ซื้อให้
เอากับแม่ แม่น แม่ทิพย์ซื้องามมาดีได้ แม่ทิพย์ซื้อให้กำลังไปหยิบ ยังเอาไปหยิบ
ผืนหนึ่ง 70,000 มันซื้อสี่ผืนน่ะ 278,000 ซะบ่น้อย
อุ้ย งามเนาะ สิ้น บ่แม่นสิ้นไหมติ
บ่ สิ้นแบบอัน
สิ้นแบบเฮาใส่ทั่วไป
ขนมอะนะ สิ้นคู่มื้อนี่เด้
สิ้นต่ำ
เขาก็บ่มัก
สิ้นต่ำหรือสิ้นโรงงาน
สิ้นโรงงาน
สิ้นโรงงานบ่มีแขบต่ำ แต่สิ้นเฮาน่ะสิ้นต่ำได้ ที่แม่น่ะซื้อให้เฮานะ
เออ มันเป็นสิ้นอันแบบคู่มื้อนี่ อันนี้นะสิ้นอีหยัง
สิ้นคล้ายๆ สิ้น
ข่อยบ่มักข่อย อย่าว่าเซ็ตโจรมันว่ะ จักเจ้าสิมักหรือบ่มักแล้ว อีน้อยดอกว่า อีแม่จะคือของอันเจ้ บ่แล้วของอีลอยมันเป็นสีดำเนาะน้อยแตะก่อนน่ะเนาะ
บ่แม่นดำแท้
สิ้นแม่ทิพย์ซื้อให้เฮาน่ะสิ้นต่ำ แต่ว่าตีนน่ะตีนโรงงาน
งานเฮ็ดหยังกับลูกนะบ่
สิ้นกับตีนมันบ่ได้อันนั้นกันใด ทั้งต่อตีนทั้งต่อสิ้นอันของหนูนะ
เออ อันนั้นมันเป็นสิ้นไหม
ซิ่นต่ำเด้ งามเด้
อันนี้นะเพิ่น
ให้ก็เอาไปหยิบ
เฮ็ดโจรหมอว่ะ เฮ็ดโจรเอาโลด
คันซิ่นอันนี้นะบ่แพง ไปหยิบก็ได้ เพราะว่ามันบ่ได้ต่อตีน
มันบ่ได้ต่อตีนเด้
ของเฮาผัดต่อตีนนำของเฮานะ
ซิ่นไหม ซิ่นไหม เขาเอิ้นซิ่นไหมอันนี้
ต่อตีนนั่นหยิบอยู่บ้านอันนาบ่อนั่น 120
บ้านเอื้อยเมาก็ 120 คือกันบ่แม่นติ
เอื้อยเมาน่ะ แต่ร้อย บ่ฮู้คือกัน บ่ได้ไปหยิบแต่โดน มีแต่มาหยิบในนี้ ซิ่นสองสามผืน
คันซิ่นนี่
เอื้อยเมาลาวหยิบแต่ลาวบ่เฮ็ดถุงซิ่นใส่นำ
เฮ็ดได้
ของข่อย ของเฮาน่ะลาวบ่เฮ็ดให้
ลาวเฮ็ด ของข่อยเฮ็ดใส่คู่อันของข่อยน่ะ ลาวเฮ็ด
บ่เฮ็ดใส่เลย อ้ายเมาเฮ็ดให้หนูนะ เอา เว้าฮอดอ้ายเมา โอเค พี่น้อง ได้เก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ ขอบคุณแม่อำมารินหลายๆ
กระเป๋า
เด้อ ให้ร่ำๆ รวยๆ เด้อ
จากนำลาวแล้ว
แข็งแรงเด้อ
เราจะมาสะออน โอ้ย บั้นท้ายนะ คือผู้หญิงแท้ๆ ว่าซั่น ไอ้มา จะไปคือผู้หญิงแท้เด้
โอ้ย บั้นท้ายเพิ่นใหญ่เนาะ
บางผู้หญิงบางคนก็ยังบ่ซ้ำบั้นท้ายหั่นน่ะ ว่านี่
บางคนก็รีบๆ อยู่ ผู้หญิงก็ได้
บั้นท้ายเปลี่ยนจัง
พี่ ก้นเธอท้ายเพิ่นใหญ่
ก้นขี้ใหญ่
ท้ายใหญ่
มันมา มันคันแม่คือหยัง
ไผ
หลาน
อีลอยเฮ้ย มาก็มาคันแม่ใหญ่เอ้ย อีลอย อันลูกบักวิ อีลอยเฮาเองนี่ก็ปานเด้ คันแม่มานั่งในนี่มันก็มากอด มันว่าบายในใส่กระนุ่ม มันว่าให้กู
ทุกคนจะบีบ
ให้น้องสลาไปต้มซะก่อนพี่น้อง แล้วลงไปเบิ่งน้องสลาไปพันมัน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ
เพิ่นมายังเลยบ่เคยทันฉันแก่มันจักเทื่อ
จนบักหลายอีหลีลอได้มัน
มันมีหลายอีหลีลอ มันหลายกว่ามื้อนั้น
จนว่าเต็มรถไถ
ได้จักสอบเลย ไปขายจักเทื่อเลย
ขายเทื่อหนึ่ง
ได้เท่าไหร่
2 ล้านปลายนี่แหละ เด้ก็ไปใช้มานี่เด้ นี่ซื้อผ้าห่มเลยเด้
เบิดแล้ว
เบิดนี่
ยังอยู่ได้ เห็นว่าก็ 2 ล้านกว่าก็ได้
สิได้จักล้านเนาะ ถ้าเราลบเบิ่งเนาะ ปิดจ็อบมันปีนี้ แต่ว่าของอันยายตอด แม่ไอ้ดำนั่นได้ 10 กว่าล้าน 10 กว่าล้านหรือ 25 ล้าน
เราขายเองเราบอก เราไปขายเองเรา ถ้าเราขายเองก็แม่นแล้ว เฮา เขาขาย 2,500 เฮามาขาย 2,300 นี่เขามาเอาฮอดเถียงเด้
เออ
ขายอยู่กับมันโลด มันเลยว่ามันบ่ได้ มันยากโลด คัน
ครับ ไปขายเอง
หาลุงนวลกะ เราก็ให้ลาวคือเก่านะ ก็เบิดไปหลาย 300,000 นะ
โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง